แบบ
เรานะคะ จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะเด็กๆ
เรียนหนูรีบกิน อย่าบังหน้าสิลูก กินเร็วไม่ใช่กดอยู่
แม่เพิ่มหัวใจให้หนูหน่อย เพิ่มหัวใจ
วันนี้นะคะเราจะมาฝึกลากเส้นตามรอยปะนะคะเด็กๆแล้วก็ฝึกเขียนพยัญชนะลอลิงและสอเสือนะคะเด็กๆแล้วคุณครูนะคะจะพาเด็กๆฝึกอ่านแล้วก็ระบายสีภาพด้วยนะดังนั้นนะคะเด็กๆต้องเตรียมดินสอยางลบแล้วก็สีไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือสมุดคัดไทยขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ
กินเร็วๆรีบกิน
เปิดมาหน้าที่อะไรหน้าไหนคะ หน้าที่ 28 นะหน้าที่ 28นะคะ
ทีหลังก็ได้ลูก เรียนก่อน
แปะ
หน้าที่28ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ คุณครู ค้างไว้ก่อนให้เด็กเปิดหาเจอก่อนหาเจอหรือยังลูก
ยัง
หน้าที่28มีเลข2อยู่ข้างหน้าแล้วก็เลข8อยู่ข้างหลังนะคะ
เจอแล้วค่ะคุณครู
เจอแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูรูปภาพสิคะในรูปภาพมีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวนะ
กระต่ายกี่ตัวนับสิ
ไหนนับให้คุณครูดูหน่อยสิคะ
เขียนไปแล้ววันนี้
สอง สาม
หกกระต่ายค่ะ
สี่ ห้า
6ตัวลูก
หนึ่ง
เราต้องเรียกเป็นตัวใช่ไหม
หนึ่ง
1 2 3 4 5แล้วก็
หนึ่งสอง สาม หก
6ใช่กระต่ายมีทั้งหมด6ตัวเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ
ห้าหก หกตัว
เขากำลังทำอะไรนะ
เขากำลังทำอะไรอยู่
กำลังกระโดดเชือก
วิ่งแข่ง
โดดเชือกเหรอลูกเขากำลังวิ่งแข่งกระต่ายเขากระโดดเห็นไหมคะสองเท้าคู่เห็นไหมคะว่าแล้วเขากระโดดตึ้งตึ้ง
วิ่งแข่งเห็นปะ อืมดึงดึงอันนี้เส้นชัย
นี่เขาก็กระโดดตามลูกศร
ก็จะมาวิ่งเลย
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวมาป้อน
ตึ้ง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 แบบนี้ใช่ไหมคะ กระต่ายก็ต้องกระโดดเด็กเคยกระโดดแบบนี้ไหม
หิว หนึ่งแป้ง หิว
กระโดดเท้าคู่ไหม
หนมปั
เหมือนกระต่ายเคยไหมลูก
ง หิวหนมปังหิว
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเรามาฝึก
นี่
ลากเส้นกันนะ
เสื้อกระต่าย
เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาดินสอ
เล่มไหนเล่มนี้เหรอ
เตรียมดินสอแล้วหรือยัง
เดี๋ยวป้อนเปิดก่อนแล้วสอบก่อน
เปียก
เล่มไหน
เตรียมดินสอเลยนะเราจะมา
สอนแล้ว
เขียนเห็นไหมคะลากเส้นตามรอยปะนะคะเป็นกระต่ายไหมเขากระโดดวิ่งแข่งกันนะ
ไล่
อ้าวกระต่ายกระโดดแล้ว
เราจะลากเส้นแล้วนะ
โดดเลย
รอแล้วนะครู
แล้วเลยลูก
มัน ลอลิสโอแหวนสองสลาสองสี่สองแสนี่
เขาเขียนกันแล้วเด็กๆเด็กๆครับเด็กๆเขาเขียนกันแล้วลูกหนูเขียน
จะเบิดแล้ว
เร็ว
เนี่ยเส้นเนี้ย กระต่ายกระโดดแล้วไอ้เซนกระโดดตามตัวไปเลย
เขียนหรือยังเด็กๆลากเส้นแล้วหรือยังคะ
โอ้
ค่อยๆเขียนนะถ้าเด็กๆรีบนะคะจะไม่ตรงตามรอยปะนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะเห็นไหม
ข้าวของว่าสวยจังเลยอ่ะ
สวยจังเลยใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าป้าหนูหน่อยป้า
นะ
ไปก่อนไปป้อนกินเล่นไปก่อนเอ้ยเรียนไปก่อนลูก
แบบนี้เลย
คุณครูวาจะเสร็จแล้วนะคุณครูวาเขียนเส้นที่3แล้วนะ
แซงครูวาแล้ว
แซงคุณครูแล้วเหรอ
ครูวาจะแซงก่อน
โอ้โห ค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะคะ
หนูก็จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
ลากเส้นไปเรื่อยๆชึบ
ก็จะเสร็จหรือยัง
ป๊าป๊าดูแซงครูวาไปแล้วมันตามฉันละ
ตั้งใจเขียนนะ
ชึบ
กระโดดเลย
เขียนตรงหรือเปล่าเขียนตรงเส้นหรือเปล่า ต้องเขียนให้ตรงเส้นนะ ใครเขียนไม่ตรงเส้นต้องเขียนใหม่นะ
ตรงหรือเปล่า
จริงๆ
ชึบ
เดี๋ยวต้องเส้นนะไม่ต้องรีบนะ
กระต่ายให้ตรงเส้นกระต่ายอย่าวิ่ง
เสร็จแล้วค่ะคุณครูวา
ครูมีคะแนนความเรียบร้อยให้นะ
ทำไมคุณครูเขียนเยอะจังเลยนี่มันก็ไก่มันเป็นอะไร
เอ้า
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นสิคะ
อันนี้เป็นกระต่ายผู้หญิง
โอ้เก่งมากเลย
มันกระต่ายผู้หญิงมันกระต่ายผู้ชาย
เด็กๆดูในภาพสิกระต่ายตัวไหนหน้าที่ชนะ
ไม่สีเลย
กระต่ายตัวสีไหนนะ
กระต่ายตัวสีพิงค์ค่ะ
ใช่สีพิงค์ใช่ไหมสีชมพู
กระต่ายผู้หญิงกับกระต่ายผู้ชายเรียนเหรอ
เก่งมากเลยเก่งมากเลยเห็นไหมเขาวิ่งแข่งกันนะคะ
ไหนสนามแข่ง
นี่กระต่ายตัวที่ใกล้เส้นนะคะก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ
ก็นี่ไงเส้น สีแดง
เมื่อเด็กเสร็จแล้วนะ
เจ๊ฉันไม่เคยอ่ะ
ครับ
ไม่เคยเห็น
อ๋อโอเค
ต่อมานะ
คุณครูลบทำไมคะ
อะไร
ของเราเคย
เพราะว่าเราจะไปทำหน้าต่อไปแล้วค่ะเราจะมาฝึกเขียนหน้าต่อไป ต่อมานะคะเราจะมาฝึกลากเส้นโค้งนะคะขึ้นจากด้านซ้ายนะคะไปด้านขวา เห็นไหมตามลูกศรนะเด็กๆพร้อมไหมคะเหมือนขึ้นทะเลเลย แต่เป็นกระต่ายกระโดดเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราจะมาฝึกเขียนกันนะ
ดูด้วยดูพูด
ชึบนี่นะต้องเริ่มจากตรงนี้นะคะเด็กๆแล้วก็โค้งชึบ เห็นไหม โค้งชึบ เป็นกระต่ายกระโดดนะคะ
กว่าจะ โดนจริงๆนะ
อะไร
เด็กจะเห็นว่าคุณครูวานะไม่ได้เอาดินสอขึ้นเลยนะเห็นไหมคุณครูวาลากยาวๆเลยแต่ว่าเราเนี่ยต้องค่อยๆทำไมลูก
นี่ลองสักคุณเลย
ต้องค่อยๆเขียนใช่ไหม
ไม่เคย
ต้องค่อยๆเขียนนะ
รีบนะเดี๋ยวไม่สวย
เด็กรีบเขียนใช่ถ้าเด็กรีบเขียนถ้าเกิดคุณครูรีบนะเห็นไหมสวยไหมไม่สวยเลยเห็นเปล่าเราก็ต้องค่อยๆเขียนให้เรียบร้อยใจเย็นๆนะคะ
ครับ
วาย
เราจะได้คะแนนความเรียบร้อย
ออกไม่
อ้าวออกเส้นแล้วหรือว่าจะมองหน้า
นะ
แดง
เขียนกันลูก
อันนี้
ค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่เป็นไรเขียนไป ครับ
เออตามแล้ว
รู้สึกเป็นอีกแล้ว
เขียนให้สวยๆเลยแบบนี้ชึบ
เออตามแล้วปะแล้วโค้งเออนะทุกตัว
เดี๋ยวจะทำเองแล้ว
ค่อยๆเขียนนะคะเอวาเสร็จแล้วเหรอลูก
ทำไม่สวยแล้วคุณแม่
ไปเรื่อยๆนาน
เขียนไปเรื่อยๆนะ
เริ่มเป็นนี่ไป เริ่มนี่นี่ตามคนที่
เหมือนเดิมตอนเลยปะ
ครับ เออ
เขียนไม่สวย
เขียนให้สวยงามนะคะ
เขียนไม่สวย
เย็นครับเย็นใจเย็นอาจารย์ มันไปเร็ว
นี่ก็เป็นพื้นฐานนะคะ ของการเขียนพยัญชนะเลยนะคะ เด็กๆเราก็ต้องฝึกลาก
ตามนี้
อเสือ
เส้นตรงนะคะ
ลอลิง
เออเริ่ม
รอเรือ สอเสือ
เริ่ม เออ
เอวาเสร็จแล้วเหรอ เอวาเสร็จยังเอ่ย
ยังไม่
คุณครู
คอยอยู่
เสร็จ
วาและเพื่อนๆจะแซงแล้วนะ
นั่งนะ ตัวเดี๋ยวนะ
เริ่มนี้ก็ได้
เขียนไม่น่าจะเขียน
เขียนได้ไหมลูกเขียนเป็นไหมเอ่ย ค่อยๆเขียนตามรอยเส้น
เป็น
เป็นค่ะ
นะคะเขียนง่ายๆมากเลย
เป็นค่ะ
นี่ตามนี้
อ่านด้วยหน่อย
เดี๋ยวนี้ไม่เสร็จเลย
นี่นะ ชึบ
เดี๋ยวนี้ก่อน
คุณครูวาก็เขียนใกล้จะเสร็จแล้วนะ
ตามกู
แบบนี้นะคะ
นี่ไม่สวย ไม่สวยเลยไม่ทำ
หนูยังไม่
เอาบ้าน
เลยอ่ะ
เอาดูเลย
ชึบ
ยังไม่เสร็จเลย
หนูก็ค่อยๆเขียนนะคะเดี๋ยวคุณครูรอนะคะ คุณครูก็จะเสร็จแล้วนะคะ
หนูเขียนสวยแล้ว
ตามนี้ก็ได้
เก่งมากเลยใช่แล้วค่ะต้องเขียนสวยๆนะคะ
สวยๆไม่ต้องรีบ สวยใจเย็น
คุณครูรออยู่
เอาเริ่มนี้ก็ได้
ใช่
ก็ได้ ตรงไหน
ในที่สุดคุณครูก็เสร็จแล้ว
ค่ะมันเป็น รอหน่อยนะจะทำต่อไป
ใช่คุณครูรอคุณครูให้เวลา ก่อน1 นาทีถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเขียนนะคะพี่ชิโน่เสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จไหม
ครับ
ตั้งใจเขียนกันใหญ่เลย
สวย
ไม่ได้เขียนนะ
ใช่ เขียนง่ายๆใช่
ตามไป
ครู
ไหมคะ
ไอลิงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาดูเราก็จะภูมิใจใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยทำงานเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำได้อย่างถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ
สวย
รอให้เวลาเพื่อนๆก่อน ใครเสร็จแล้วรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ
ยังไม่เสร็จ
เราต้องรู้จักการรอคอยด้วยนะคะ
ตามไปยางไปนี่เริ่มไป ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยอีก3เส้นเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ
ไม่เอาเขาจะเอา
หนูก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
เก่งมาก
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เอาไป ต้องไม่ต้องมาใจครับ สวย
เดี๋ยวใครไม่เสร็จเดี๋ยวรอก่อนนะคะเด็กๆไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำนะ ต่อมานะคะเราจะมาทำหน้าต่อ
กลับไป
เลย
ไปแล้วนะคะเด็กๆ
ยังทำไม่เสร็จเลยอยากทำเอง
ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรแป๊บนึงนะ
นี่เขาจะมาทำ ดูหน้าเลย
น้ำอะไรบ้าง ยัง เอา
ครูมาลบจุดสีส้มเมื่อกี้ออกต่อมานะคะเด็กๆเปิดมาหน้าที่ 29 นะคะ
ของกิน
ก็
อยู่ข้างๆกันเลยใช่ไหมคะหน้าที่ 29
ดื้อดื้ออารมณ์ดื้อ ตอนเย็นนะ
เราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะอะไรนะ
กินปกติ
สอเสือลอลิง
ใช่ลอลิงกับสอเสือนั่นเองเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะลอลิงก่อนนะคะ
เออ รอลิงนี่
ลอลิงรอเห็นไหมลอลิงไม่ต้องมีหางนะคะ
รอลิงรอ
เขียนให้หมดเลยทั่วตัว
ใช่เขียนให้หมดเลยทุกๆตัวเลยค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้
นี่วิธีการเขียน พยัญชนะลอลิงต้องม้วนหัวก่อนนะคะม้วนหัวตัวอักษรลากขึ้นลากลงลากขึ้น
ลากตรงนี้ไม่ได้นะ
แล้วก็ลากลงมาเฉียงๆชึบ เป็นพยัญชนะลอลิงลอนะคะ เราไปเขียนกันเลย
ไม่ต้องเขียนตรงนี้ใช่ไหม
ก็เขียนให้สวยๆนะคะ
เออ
ลอลิงลอ
ไป
หน้าที่สอง
นั่น
หน้าที่ สี่หน้าที่ห้า
เขียนได้ไหมเขียนเป็นไหมคะเด็กๆ
เขียนรอลิง
เขียนเป็นคุณครู
เขียนตรงนี้
เขามีรอยประให้เด็กฝึกเขียนนะคะ
ค่ะ เลย
ของคุณครูวาออกนอกเส้นเลยนะคะ
โหลด
เด็กต้องเขียนให้สวยๆนะแบบคุณครูวาเขียนแบบนี้ไม่ถูกต้องนะจริงๆต้องเขียนให้ตรงตามรอยประใช่ไหมคะ
ออกมาจริง
แต่คุณครูวาเขียนให้ดูนะคะ ว่าเราต้องม้วนหัวพยัญชนะใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขียนคอมพิวเตอร์ก็ยากมากเลย
ใช่ถ้าเกิดคุณครูวาเขียนในคอมมันยากนะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่หน้านี้
เด็กใช้ดินสอเด็กเขียนง่ายกว่าคุณครู เด็กก็เขียนไปเรื่อยๆนะ
เขียนรอลิงรอนี่
คุณครูว่า
ให้เด็กเขียนไปก่อนกี่บรรทัดดีนะ ให้เด็กเขียนลอลิงไว้ก่อนนะคะ3บรรทัดนะคะ
เขียนตามมือตาม
ไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเขียนนะคะเด็กๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนหมดเดี๋ยวเวลาเราไม่พอใช่ไหมคะเราเขียนถึง3บรรทัดแบบคุณครูนะ
ไม่ต้อง
ยิงนี้
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเขียนนะคะตอนคุณครูลง zoom นะลูก
มาแล้วผมมองอยู่
ไม่เป็นไร
ว่า
เป็น zoom เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ออก zoom
ใช่
ตรงนี้ มีตังค์
เขียนไว้3บรรทัดก่อนนะใครเสร็จแล้วเดี๋ยวชูให้คุณครูดูนะ
ครูจะมอง
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ค่อยๆเขียนไปค่ะลูก เขียนไว้3บรรทัดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเขียนสอเสือต่อนะคะ
เวลาจะหมดก่อน
ใช่ เด็กๆเขียนลอลิงก่อนเลยค่ะ3บรรทัดนะคะ
นี่เขียนผิดหน้า
เขียนว่าวิ่งก่อนแปะนี่เลย
ใช่แค่3บรรทัดนะลูก
เขียนอาจจะครับป้อนกินก่อนอ่ะ
ค่ะคุณครู
เขียนเขียน
ยังไงทางเดิน
ค่อยๆเขียนนะคะไม่ต้องรีบนะลูก
ถึงสามบรรทัดแล้ว
เขียนไปเรื่อยๆไหนใครเสร็จ3 บรรทัดแล้วไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยสิคะ
ต่อ
นี่ไง
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จ
เขียนตรงนี้ก่อน
มี
ผู้คนยังไม่เสร็จเลยหนีคะคุณครู
เร็วๆก็ กลับ ก็ไปเขียนเร็วเดี๋ยวครูว่า
ได้รอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เร็วเขียน เดี๋ยวเร็วค่ะ
สวยเขียนเขียนเนี่ยตั้งใจเขียนอย่าเล่น
เด็กๆตั้งใจเขียนกันทุกคนเลย
เก่งมากไปลากไปตามเส้นเลย
เขียนนะ ครูมองอยู่นะ
ชิโน่เสร็จยังคะชิโน่
นี่ เขียนเร็วๆเขียนค่ะคุณครูไปถามมาทันแล้วเห็นไหม
เสร็จยังลูก
สวยนะอย่าเล่น
นึกว่าพี่ชิโน่เสร็จแล้ว
คิดทางนี้เลย
ว่าเสร็จแล้วค่ะคุณครูว่าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
เก่งเก่ง
เอวาเสร็จแล้ว
เขียนเลยเขียนไป
เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บนึงนะคะเด็กๆ
แต่หนูอยากเขียนให้หมดบรรทัดที่กะ ครูอยู่ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเขียน
เขียนเร็วๆค่อยถามค่ะเขียนให้เสร็จ
น้องอ่านค่ะเพื่อนๆนะคะกำลังทำแบบฝึกหัดหน้าที่29นะคะ
มีการเนี่ย
ภาษาไทยนะคะเล่มสีชมพู
ตาเขียนนี้
หน้าที่28หน้าที่29นะคะ
ไป29เนี่ยสองหน้านะทำสองหน้านะ
เดี๋ยวคุณครูขอกลับไปบอกพี่อั๋นก่อนนะลูก แป๊บนึงพี่อั๋นเพิ่งเข้ามา
เขียนเร็ว
ตังเรียน
เพื่อนทำออกเล่มสีเขียวคุณครูขอโทษนะคะสมุดคัดไทยนะคะพี่อั๋น หน้าที่28นะคะเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเขาเขียนไปแล้วนะคะเด็กๆก็คือเพื่อนเขาลากเส้นโค้งไปแล้วนะเดี๋ยวน้องอั๋นทำตามเพื่อนนะคะทำย้อนหลังนะลูกตอนนี้เพื่อนๆเขากำลังเขียนพยัญชนะลอลิงกันอยู่นะคะ
8 เขียนดูที่ เข้าใจไหมครับ
เด็กๆเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
ลูก
ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนพยัญชนะสอเสือกันนะคะเด็กๆ
แล้วค่ะ
เสือนะ
ยังไม่เสร็จ
อ่านเขียนสอเสือก่อนก็ได้นะลูก
ไม่เป็นไรค่อยเขียน
ใครไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะเขียนให้ดูนะพยัญชนะสอเสือนะคะต้องเริ่ม
เดี๋ยวให้ลูก
สอเสือก็เหมือนลอลิงใช่ไหม
จากตรงไหนก่อนนะลูกเด็กๆรู้ไหม
เหมือนลอลิงแต่มีขีดขีดบนหัวใช่ไหม
เริ่มจากตรงไหนก่อนลูก
เห็นไหมหนูเห็นไหมแต่ว่ามันมีอะไรหรอก
ทำไมมันมีหัวเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนลอลิงเลยแต่มี
ต้องเริ่มจากหัวของพยัญชนะก่อนเห็นไหมมีหัวเหมือนกันเพราะว่า
นี่ดูครูอธิบาย ปุ๊บเห็นไหม
เขาขายกันเลยลูกเขียนเหมือนกันเลยแต่ว่าสอเสือเนี่ยเขามี
ปุ๊บเริ่มจากหัวใช่ไหม
ทำไมครูลากตรงนี้
หางอยู่ข้างบนเห็นไหม
ให้ดูไงครูลากให้ดูว่าเขียนยังไง
อ่ะ
แล้วก็มีหางอยู่ข้างบน
ใช่ไหม
กูไม่ลบกันนะนะ
อย่างนี้นะคะเป็นสอเสือ
แล้วหางพอลงเขียนเสร็จก็ขีดหางอีกทีนึงใช่ไหม
ให้เขาเขียน
เข้าใจไหมลูก
อ่ะเขียนลองเขียน
สอเสือแบบนี้นะทีนี้ให้เด็กนะคะเขียนนะคะ เห็นไหมลากจากหัวพยัญชนะก่อนนะ แล้วก็ลากขึ้นลากลง
เรียกว่าจะเขียนไปถึง
โค้ง
ตัวที่สองแล้ว ตัวที่สาม
โหเก่งจังเลยคุณครูว่าเพิ่งตัวที่สองเองเนี่ย
กูมองอยู่นะ
เขียนไวจังเลยเนี่ย
เขียนเร็วหนูเขียน
ตัวที่
ชนะคุณครูวาอีก
เร็ว
สี่
แล้วเนี่ย
เขียนเร็วๆนะเออ
ลากลงมาลากขึ้นโค้ง แล้วก็มีหางอยู่ข้างบนชึบ แบบนี้นะ
ตัวที่ห้า
ง่ายมากเลยไม่ยากเลยใช่เปล่าเด็กๆเขียนไปเรื่อยๆนะ
เสร็จเรือ หนูค่อยๆทำลูก
ตัวที่หก
บนหัวพยัญชนะ
จะเสร็จแล้ว
ตัวที่หกแล้วเหรอ
ตัวที่เจ็ด
เสือนะคะ
สอ ง
เติมหางลูก
ชึบ
ครูล่ามาถึงสองแล้ว
สอเสือคุณครูให้เขียนสองบรรทัดไว้ก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะสอเสือไว้ก่อนนะคะเขียนถึงสอเสือ
สอเสือลูก
บรรทัดที่สองนะคะ
เราไก่
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเขียนใหม่นะ
ฟักใน เรา ฟักขวดของเรา
ไปเขียน
หนูไม่เห็นลูก
เข้านา ถึงถัง
หัวลากลงโค้งชึบแล้วก็มีหาง เดี๋ยวเพิ่งลากหางก่อนนะ
ที่สี่ หนึ่ง
อืม
สอเสือนะคะเขียนสองบรรทัดนะ
ตามมา
หนึ่ง
เขียนสองบรรทัดเอาไว้ก่อนนะคะ
สอง โยล่ามันถึงสองแล้วเหรอ
เออ
เก่งมากเลย
แล้วขีด
ใครถึงสองบรรทัดแล้ววางดินสอ
คุณครูด้วย
พอหนูขีดนี้เสร็จใช่ไหมหนูขยกแล้วขีดนี้ก็ได้อ่ะเขียนนะ
แล้วรอเพื่อนก่อนนะคะ
ตามครูนะ
คุณครูให้เขียนสอเสือสองบรรทัดไว้ก่อนนะคะเด็กๆ
แต่หนูเขียนสามตัว
เดี๋ยวเราจะได้มีเวลาไปอ่านเล่มหนึ่งนะคะ
เป็นหรือเปล่า ให้บังคับไหม
รอเด็กๆก่อน
สามอันแล้ว
ไหนใครเสร็จแล้วบ้างคะ
เสร็จสามอันแล้วค่ะคุณครู
มีคนเสร็จแล้วหรือยังคะสองบรรทัด
ยัง
ยังเหรอลูก
ค่ะใกล้แล้วค่ะ
เสร็จสามบรรทัด ไม่เสร็จ
รอเพื่อนอีกแป๊บนึง
สามบรรทัดแล้วค่ะคุณครู
อย่าเล่น
หัว
ค่ะลูก
เขียน
เดี๋ยวเอวารอเพื่อนเขียนอีกแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนกำลังเขียนจะเสร็จแล้วค่ะ
ไปทำไป ก็มีรอลิงด้วยถอดเสื้อ
เสร็จแล้ว
เก่งมากเลย
ไปทำ ตามมาชอบทีละหนึ่ง
สองบรรทัดไว้ก่อนนะคะ ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันแล้วนะคะ อีกเล่มหนึ่งนะ
คุณร้องทำไมอ่ะ
ครัวต้องลบค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปขึ้นหน้าต่อไป เขาจะไปค้างอีกหน้านึงลูก
เขียนตรงนี้ยังเนี่ยตรงเนี้ย
แต่เด็กๆไม่ต้องลบนะลูก
ยังไม่ได้เขียนเลย เร็ว
ต่อมานะคะเด็กๆใครเขียนเล่มเมื่อกี้ไม่เสร็จอ้าวไม่เป็นไรนะคะ เห็นไหมพอคุณครูไม่ลบเห็นไหมคะลูกเนี่ยเห็นไหมสอเสือจะค้าง
อะไรนะ
คุณครูก็ต้องกลับไปลบก่อน
ค่อยทำ ดูหน้าไหน
เนี่ยอันนี้ไอ้ครูวันนี้
ไปเ
ได้คุณครูต้องกลับไปลบ
ไว้นะ
ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสืออาพาตามานานะคะ
รื่อย
แล้วเปิดมาที่หน้าอะไรนะ
ป๊าป๊า
หน้าที่เท่าไหร่ลูกรู้ไหม
ชี้เสร็จ
ยี่อะไรนะ
ไหนดูนี่
20อะไรนะลูก
เลขอะไร
หน้าที่อะไรนะ20อะไรคะ
สองกับสองใช่ไหมสองเลขไทยใช่ไหม
สองเลขไทย
สองเป็นเท่าไหร่ 22
22นะคะ
2 22 ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆยังไม่ค่อยแม่นใช่ไหมคะเลขไทย เดี๋ยวครูทบทวนให้นะ หน้าที่22นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาอ่านกันก่อนเด็กๆต้องวางดินสอก่อนนะคะ
22
วางดินสอ
มันมีสองก่อน
ต้องไม่จับดินสอนะ
ตรงนี้
มีแค่นิ้ววิเศษพอแล้ว นิ้ววิเศษ
คุณวิเศษชี้ตามคุณครู
เด็กๆชี้ที่
เลย
พยัญชนะ
นี่
ทำ
ออ่างนะ
ออ่าง
เด็กๆอ่านตามคุณครูนะออ่าง
ออ่าง
เดี๋ยว
สระอา
ออ่างแต่ละอา
ออาอา
อ อา อา
เก่งจังเลย
ดูสิออาอา
ต่อมานะคะเด็กๆชี้มาที่พอพานนะคะ
อ อาอา
พอพาน
พอพานพออา
พอพานสระอา
พัน ออา
นี่
พอพาแต่ละอา
พออาพา
เป็นไร พออา
พออาพา
พูดตามคุณครู
ต่อมาต่อเต่าชี้ที่ต่อเต่านะคะ ต่อเต่าสระอา
ไปต่อ
ตอเต่าสระอา
ตออาตา
ตออาตา
เก่งมากค่ะมอม้าสระอา
มอมาสระอา
มออามา
มา มออามา
ต่อมาชี้ที่นอหนูค่ะ นอหนูสระอา
นอหนูสระอา
นออานา
นี่ลูกกัน
นออานา
นออานา
เขาอ่านว่า อาพาตา อาพาตา
อาอาตา
พูดตามครู
อา
อาพาตา
มานา
อาพาตา
หนูดูดีๆตั้งใจ
อาพาตา
มานา
พูดสิพูดตามคุณครู
อาปาตา มานา
อาพาตามานานะคะ เมื่อกี้นะคะที่เราอ่านนะคะก็คือ
อาพาตามานา
มานาอาบาตามานา
พยัญชนะผสมด้วยสระอานะคะเด็กๆเห็นไหมออาอาพออาพาตออา ตามออา
ตา
มออา
นออา
มา นออา นออา
นา
อาอาพาตามานานะคะ
นา
ต่อมานะคะเด็กๆดูข้างล่างนะชี้ที่ออ่างสระอาเห็นไหม
อ่านไหม ด้วย
ออ่างสระอาอ่ะออ่างสระอา
โออาสระอา
โอ อา
ออาอา
นา
พา
โออานา
เก่งมากค่ะออาออาอานะลูกต่อมานะคะพอพานสระอา
ของกูด้วย
มาม่าครับ
พอพานสระอา
อา สระอา
ออาพา
โออาพา
เก่งมากค่ะโอ้โหชิโน่เสียงดังมากเลยตอเต่าสระอาตออาตา
อ
อา
อา
ตา
พูดดัง
เด็กๆต้องชี้ด้วยนะมอม้าสระอามออามา
มอม้าสระอา
มออามา
มออานา
ๆมามออามา
มออามาลูก
มออามา
เก่งมากค่ะ
ดิ
ขอโทษค่ะ ต่อมานะคะดอเด็กสระอ
ดอูเด็กสระอู
โดเด็กสระอ
ออูดู
ดูออูดู
โด
เรา
อูด
ออูดู
ู
ออ่างสระอี
โด
ออ่างสระอี
ออาสระอี
ออีอี
ออีอี
โออีอี
กออากาเห็นไหม
โออากา
อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรนะ
อ่าน
อีกา
อา
อีกา
อีกา คำนี้เขาอ่านว่าอาพาตา
พูดเร็ว
อาพาตา
อาพาตา
มาดูอีกา
มาดูอีกา
มาดู อีตา
นี่ใช่ไหม 10ทุกคนแล้วเนี่ยเสียงดังมากเลยเก่งมากเลยค่ะต่อมาบรรทัดต่อไปนะคะเด็กๆที่ออ่างนะออ่างสระอา
เป็นสีฟ้าลูก
อ อ่างสระอา
มา
ออาอา
ออาอา
อ อาอา
พอพานสระอา
สระอา
พออา
เออ
มา
พา
อ่าน
พออาพา
ต่อมาดูต่อเต่านะต่อเต่าสระอา
ตาสระอา
ตะตาสระอา
ไหน
ตอ
นี่
อยู่ไหน
อาตา
เขียนแบบนี้
ไหน
ต
ที่
ตออาตา
พูดดังๆ
มอม้าสระอาเก่งมากค่ะมอ
ตออาตา
มอม้าสระอาคือมอ
ม้าแล้วนะ มอม้าสระอา
มอมาสระอา
ม้า
มออาม
อ่า
มอ
า
มา
โหเก่งมากเลยต่อมาดอเด็กสระอะไรลูก
สดิก อะไร
สระอา
สระอ
สระอาเหรอูลูกรู้ไหมสระอะไรนะ
สระอ
ตะลุ
ู
ตะโลโอ
ใช่ดอเด็กสระอูอ่านว่า
ว่าไง
ดออะไรคะ
อ่านว่าไง
ด
รอ
ดออูดออู
อเด็กสระโอ ดู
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 เก่งมากดออูดูปอปลาสระอูอ่านว่า ปอปลาสระอูอ่านว่า ปออะไรคะ
อ่านว่าไง
ดู
ปออู
ปออู
โอ้เก่งมากปออูปู
ตอบ
คำนี้อ่านว่าอาพาตา
จริง
อาพาตา
อ่านตามคุณครูแล้วอาพาตา
ครับ
อาพาตา
มาดูปู
โอ้
มาดู
มาดูป
ปู
ู
อ่า
ต่อมานะคะบรรทัดสุดท้ายแล้วใครเสียงูดังนะคะ
มาดูป
ให้10เต็ม10เลยออ่างสระอา
อา
อ่างสระอา
ออาอา
ออา
เก่งมากเลยค่ะต่อมาพอพานแล้วนะพอพานสระอา
ดูด้วย
พอพานสระอา
พออาพา
ดี
อาพา
อาพา
ใช่ค่ะต่อมานะตอเต่าสระอา
ดีด้วย
ตอเต่าสระอา
ตออาตา
ตรงนี้ไม่ต้องดูหน้าจอตออา
ตออาตา
ต่อมา
ตา
ตออาตา
มอม้าสระอาอ่านว่าอะไรนะมอม้าสระอาอ่านว่าอะไรลูก
ดูอะไร มอมา
มา
มออา
มอมา
นา
มออามา
เก่งมากมา
ดอเด็กสระอูอ่านว่าอะไรนะดอเด็กสระอูดออู
นี่สระอูเป็นอย่างนี้ ดออู
อูดู
ดู
ดออูดูงองูสระ
ดู
เก่ง
อูอ่านว่าอะไรคะงอ
งออู
งอ
ดู
งออูงู
งอ อู
ดู
คำนี้อ่านว่าอาพาตา
อาพาตา
อาพาตา
มาดูงู
มาดู
มาดูงู
มาดู
มาดู
พูดดังๆมา
มาดูงู
อ่านนี่นะคะคุณอานะคะก็พาคุณตามาที่ในนานะคะคุณอาพาคุณตามาดู
มาดูอีกา
อีกาเห็นไหมคะ
ดูปูดูงู
แล้วก็คุณอาพาคุณตามาดูปูมาดูปูปูอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณอาพาตามาดูอะไรคะ มาดูอะไรนะใช่มาดูงู
งู
การบ้านนะคะวันนี้คุณครูนะคะจะให้เด็กระบายสีนะโอเคไหมคะวันนี้ถ้าเกิดเราระบายสีพร้อมกันน่าจะ
ระบายสีด้วยนะ
สีทั้งโคค่ะ
ไม่ทันแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กค่อยระบายสีย้อนหลังนะคะ
งู สีอะไรแม่
เดี๋ยวค่อยระบาย
ส่
งูสีเขียวก็ได้
วนการอ่านนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านกับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะโอเคไหมคะเด็กๆฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะอ่านง่ายๆนะคะผสมพยัญชนะผสมกับสระอาเห็นไหมคะสระอูเห็นไหมง่ายๆ
โอเคไหมเดี๋ยวป้าสอนอีกทีนึงนะ
ตามมาช่วยหน่อย
นะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วดูในจอ
อ่านเรื่อยๆนะคะเด็กๆจะได้อ่านเก่งๆเด็กๆอย่าลืมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะบอกบ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็
บ๊ายบายค่ะ
คุณครูพูดเร็ว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะครู
สวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครู
ค่ะ
สวัสดีค่
บ๊ายบายค่ะ
ระบาย
ะ